สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายดวนสิพามาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้านี่นะแล้วเฮาก็เอาอันนี้บ่ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องเคียงมันเนาะค่ะเนาะกับมีผักชีผักบัว กับตีนไก่จ้ะพี่น้องและก็เลือดไก่สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายดวนสิพามาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้านี่เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อล้วนจนสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็แค่มันจังต้มง่ายจ้ะพี่น้องคือยายดวนล้วนเลยเด้อค่ะเด้อยายดวนก็มาใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลยเนาะขั้นแรกเฮาก็ต้มปลาค่ะพี่น้อง ต้มเอาต้มเดือดๆแล้วก็เอาปลาใส่ปลาก็ใส่ก็มีไอ้กระชายพี่น้องหัวหอมพริก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องเคียงมันเนาะค่ะเนาะกับมีผักชีผักบัว กับตีนไก่จ้ะพี่น้องและก็เลือดไก่เนาะก็ต้มให้เดือดๆแล้วค่ะพี่น้องต้มให้เดือดๆแล้วสุกๆจักหน่อยแล้วเขาก็จะเอาเครื่องลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่างเช่นอันเท้าไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ทันสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีอัน แนวอัน เขาเอิ้นหยังก็ตั้งกล้องแม่พี่น้องจ้ะเลี้ยวๆมานี่บ่ทันได้สั่งเลยจ้ะพี่น้องค่ะพี่น้อง ต้มนี่ ไฟอันใหญ่ด่วนนี่ค่ะมาเครื่อง นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่เครื่องนี่ อันนี้จะพาวตำแต่เนาะพี่น้องเนาะมันจะเผ็ด นี่ค่ะพี่น้อง ต้มนี่ ไฟอันใหญ่ด่วนนี่ค่ะเนาะก็ต้มให้เดือดๆแล้วค่ะพี่น้องต้มให้เดือดๆแล้วสุกๆจักหน่อยแล้วเขาก็จะเอาเครื่องลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่างเช่นอันเท้าไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ก็ พอสำนีเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังมักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณจ้า เครื่องนี่ค่ะพี่น้องจ้านี่เครื่องนี่ อันนี้จะพาวตำแต่เนาะพี่น้องเนาะมันจะเผ็ด บ่ทันสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีอัน แนวอัน เขาเอิ้นหยังก็ตั้งกล้องแม่พี่น้องจ้าเลี้ยวๆมานี่บ่ทันได้สั่งเลยจ้ะพี่น้องแล้วเฮาก็เอาอัน นี้บ่ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็เอาตำเครื่องสิล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเนื้อปลานี่ค่ะพี่น้อง ต้มนี่ ไฟอันใหญ่ด่วนนี่ค่ะ ตำละเอียดแล้วเนาะก็ต้มให้เดือดๆแล้วค่ะพี่น้องต้มให้เดือดๆแล้วสุกๆจักหน่อยแล้วเราก็จังเอาเครื่องลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่างเช่นอันเท้าไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตำ มืด ตำละเอียดแล้ว เอาออกก่อน แล้วก็มาตำเครื่องค่ะพี่น้องนี่ เอาลงใส่ครกค่ะพี่น้อง ตำละเอียดแล้ว เอาออกก่อน แล้วก็มาตำเครื่องค่ะพี่น้องนี่ เอาลงใส่ครกค่ะพี่น้อง เอาออกก่อน แล้วก็มาตำเครื่องค่ะพี่น้องนี่ เอาลงใส่ครกค่ะพี่น้องแล้วเราก็เอาอัน นี้บ่ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่เราก็เอาสวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายดวนสิพามาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้านี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องเคียงมันเนาะค่ะเนาะกับมีผักชีผักบัว จ้ะกับตีนไก่จ้ะพี่น้องและก็เลือดไก่ค่ะพี่น้อง ตำละเอียดแล้วก็ตักใส่หม้อจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยายดวน บ่ทันสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีอัน แนวอัน เขาเอิ้นหยังก็ตั้งกล้องแม่พี่น้องจ้าเลี้ยวๆมานี่บ่ทันได้สั่งเลยจ้ะพี่น้องเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อล้วนจนสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็แค่มันจังต้มง่ายจ้ะพี่น้องคือยายด่วนล้วนเลยเด้อค่ะเด้อยายด่วนก็มาใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลยเดี๋ยวยายด่วนสิเอาไฟมาส่องเบิ่งให้ ตักใส่หม้อนะคะพี่น้อง ก็ต้มเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ก็เนาะก็ต้มให้เดือดๆแล้วค่ะพี่น้องต้มให้เดือดๆแล้วสุกๆจักหน่อยแล้วเราก็จังเอาเครื่องลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่างเช่นอันเท้าไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายดวนสิพามาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องก็เฮ็ดกลางคืนแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็จะกระมืดแน่เนาะจ้ะพี่น้องเอาตำเครื่องก็อันนี้คือต้มใส่น้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า เอาพริกออกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวยายด่วนสิเอาไฟมาส่องเบิ่งให้ ตักใส่หม้อนะคะพี่น้อง ก็ต้มลงพี่น้องเอาเนื้อปลาลงตำใส่นำกัน นี่ค่ะ เอาเนื้อปลาลงตำใส่นำกัน เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อรวนจนสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็แค่มันจังต้มง่ายจ้ะพี่น้องคือยายด่วนรวนเลยเด้อค่ะเด้อยายด่วนก็มาใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลยเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อรวนจนสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็แค่มันจังต้มง่ายจ้ะพี่น้องคือยายด่วนรวนเลยเด้อค่ะเด้อยายด่วนก็มาใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลยเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อรวนจนสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็แค่มันจังต้มง่ายจ้ะพี่น้องคือยายด่วนรวนเลยเด้อค่ะเด้อยายด่วนก็มาใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลยเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ก็ต้นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อรวนจนสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็แค่มันจังต้มง่ายจ้ะพี่น้องคือยายด่วนรวนเลยเด้อค่ะเด้อยายด่วนก็มาใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลย สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายด่วนสิพามาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้านี่เนาะ ตำ นี่กะ พอสำนีเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังมักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณจ้า ถ่ายให้ลงเตียเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ สำหรับคลิปถ่ายให้ลงเตียเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ สำหรับคลิปเครื่อง นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่เครื่องนี่ อันนี้จะพาวตำแต่เนาะพี่น้องเนาะมันจะเผ็ด อีกค่ะพี่น้อง ต้มนี่ ไฟอันใหญ่ด่วนนี่ค่ะมาตำเครื่องสิละค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเนื้อปลา ใส่ ก็บานนี้สุกแล้วก็เป็นใส่ผัก ใส่อันนี้ก็เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นแยกกันเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ก็ตัก ใส่ ก็บานนี้สุกแล้วก็เป็นใส่ผัก ใส่อันนี้ก็เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นแยกกัน เอาออกก่อน แล้วก็มาตำเครื่องค่ะพี่น้องนี่ เอาลงใส่ครกค่ะพี่น้องเนาะก็ต้มให้เดือดๆแล้วค่ะพี่น้องต้มให้เดือดๆแล้วสุกๆจักหน่อยแล้วเขาก็จะเอาเครื่องลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่างเช่นอันเท้าไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ทันสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีอัน แนวอัน เขาเอิ้นหยังก็ตั้งกล้องแม่พี่น้องจ้ะเลี้ยวๆมานี่บ่คันได้สั่งเลยจ้ะพี่น้องบ่ทันสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีอัน แนวอัน เขาเอิ้นหยังก็ตั้งกล้องแม่พี่น้องจ้าเลี้ยวๆมานี่บ่คันได้สั่งเลยจ้ะพี่น้องค่ะพี่น้อง ตำละเอียดแล้วก็ตักใส่หม้อจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยายด่วนบ่ค่ะพี่น้อง ตำละเอียดแล้วก็ตักใส่หม้อจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยายด่วนสวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายด่วนสิพามาทำน้ำยาขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้านี่เนาะ ขั้นแรกเขาก็ต้มปลาค่ะพี่น้อง ต้มเอาต้มเดือดๆแล้วก็เอาปลาใส่ปลาก็ใส่ก็มี กระชายพี่น้องหัวหอมพริกเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ก็ใส่จ้ะพี่น้องจ้าเนาะนี่ หลังจากที่เราต้มปลาแล้วเนาะ